หิวอะไร
ไม่ยอมเดิน Steven ไม่ยอมเดินมาเลย
ได้แล้ว
เห็นไหมนั่นไงไปฟ้าไปรับแล้วเห็นไหม
เอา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 
เอามาเลยจูงมือมาเลย
ไปจุ่มมือมาเลยเร็ว
มาแล้วเดินมา
ไปฟ้าจุ่มมือมาเลย
ไม่ยอมเดิน
เอาเอาไปยืนเป็นเพื่อนบอก
ไปยืนเป็นเพื่อนกัน
มาแล้วแล้วแล้วนุ่นช้างมาแล้วช้างมาแล้ว
ไปฟ้าจุ่มมือเซเว่นเหมือนกันเร็ว
มันกลัวอะไร มันกลัวอะไรกันบ้างอะ
ไป
เร็วเร็วมาแล้วเร็วเร็วมาแล้ว
งูมาแล้วงูมาแล้ว
โอ้เสีย
ไปฟ้าเราเดินมาไปฟ้าเดินมาเร็วฟ้าเดินมา
เขิน เขินเลย งอนงอนแล้ว Steven แม่จับมือไปฟ้าเดินเลย
ไม่ให้จับมือ
อุตส่าห์ไปรับแล้วนะไปฟ้าอุตส่าห์ไปรับแล้ว
งอนงอนเดินกลับแล้ว
มัน
ไม่
มันจะ
มันจะ กลับ
กลับบ้านเลยนะ
บ้าน
เอาเดินมาแล้วเดินมา
มันอยู่นั่นแหละ เดินมาเร็วๆ เดินมาเร็ว อ่า มาเร็ว ไม่ออกมา
ไม่มาหรอกเธอไปอุ้มมาก็ไม่มาเชื่อไหม
มันนี่มันนี่ยืนได้นานไหมเนาะ
นานนะ
นานไหม
นาน
ละ ยืนไม่นานแน่หรอกยืน
ยืนนานแล้ว มาแล้ว
ผีเสื้อ
เดินมาแล้วเร็วเร็ว
มาแล้วนั่นมาแล้วนั่น
ซอมบี้มาแล้วนั่น
อ่า
ไม่ยอมเดินมาเฮ้ย
ยอมมานะ
Don't want to walk. Want me to pick up.
โอ้รอบนี้ยอมให้อุ้มไว้
เออยอมให้อุ้มไว้
<laughs> โอ้ ทำไมไม่ใส่รองเท้าเนี่ยฮะ
ไม่ยอมเดินนะ Steven อะ
แบบว่าเราไปแล้วแบบว่า
ไฟฟ้าไปรับอีกแล้วนู่นน่ะไปรับบางวุฒไปรับ Steven นะ เออ
อ้าวไป อ้าวมามีไป
ไปแล้วโอ้น้ำตา พระเอกนะเนี่ย
อืม
พระเอก
น้ำตาตื้นน้ำตาตื้น
ไป
น้ำตาอาบแก้ม
ไปฟ้าขึ้นไปที่ปะชายปะ อันนู้นลูกชาวสวนไง อันนู้นลูกตะอันนู้นคนนู้นอ่ะลูกชาวสวนนั่นน่ะมะรองเท้าก็ไม่ใส่เห็นไหม สุดยอดไหมรองเท้าก็ไม่ใส่ไหมใส่ชุดแล้วสวยมาก
รองเท้าก็ไม่ใส่ ใส่ชุดหนึ่งตัวไหมรองเท้าไม่ใส่
มันละครลิงเลยปะยู
<laughs> เห็นไหมนั่นน่ะปีนเขาเห็นไหมดูปลายฟ้า
เอาขนมไหมแม่
เออเออเห็นไหมนั่นน่ะเอ้ย
เดี๋ยวไม้นะฮะกิ้งลงมาอะไร
อันนู้นเขาเลี้ยงเป็นลิงแล้วนั่นน่ะ ลูกลิง
เมาคลีเมาคลีเริ่มเลยเมาคลี
อ่ะปะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เอา Steven ปิดตามามิจะฉีดยา ไปไหนแล้วอ่ะมามิไว้ตรงไหนเนี่ย เอา เอามาหรือเปล่าล่ะเมื่อกี้เนี่ย
ดูนะต้นขนุน
อ๋อนี่ไงอยู่นี่ไง มามิจะฉีดยากันยุงให้
ต้นสตอ นี่อ่ะ
ปิดตา
เห็นไหม
อ่ะปิดตาแล้ว
ใบโกนๆน่ะนะ
นี่หาตรงนั้น
ยาวๆนั่นน่ะเหรอ
เดินเดิน
เนี่ยนะที่มีใบน่ะเหรอ ตรงนู้นก็มีแต่ว่า
โอเค
ไอ้นุ่น
ได้แล้ว
เออที่ใบน้อยๆใบน้อยๆอ่ะเออ
สูง ปะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ต้นหนึ่ง
ไปไป
เห็นไหมเห็นไหม
ไป ร้องไห้เห็นไหมร้องไห้ทำไมเนี่ย
หนูก็
หนูก็เกาคันก็เกา